ตรงนี้ก็เห็นมากเลยว่าโอ้
คุณมองเห็นด้วยเหรอ
เห็นดิก็น้องนั่งตรงนี้ แม่หนูเขย่งอยู่นะเนี่ย
มองไม่เห็น
พี่ป๊อปกำลังอันนี้อยู่ทุกคนดูกันเองไปก่อนนะ ไม่ดูเขาแย่แบบว่า มืออาชีพมาก
นางก็รู้ทุกคนนั่นแหละไหม
นะเต้นไปนู่นเฉยนะ
ไปทางโน้นหมดเลยว่ะ
ไปแล้ว ทุกคนเขาไม่ให้ถ่ายตอนน้องสวอปนะ เงียบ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  แอบถ่ายตอนน้องดู
พี่ก็จะถ่ายได้นะน้องสวัสดิ์เสร็จ
ไม่เห็นเลยเนาะ เขาบอกว่าน้องไม่ได้สวอปเอาถ่ายได้
ใช้วิธีเขากับกล้องวิดีโออยู่ตรงไหนเนี่ยอะไรกันวะ
อ่ะทุกคนอ่ะให้สุดสุดละสุดแขนแล้วไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่ะพี่
อุ้ยรปภบัง
คุยกับพี่มะตูม ขอแคมหน่อย ทีมชาติมาก
รปภบังอ่ะ
เห็นหรือเปล่าทุกคนไม่รู้นะแต่พยายามได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว
มืดตรงนี้ ที่รปภกำลังตาม
ทุกคน
คือไม่เห็นอะไรเลย
พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วได้แค่นี้จริงๆนะ มันก็อาจจะสั่นๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเขย่งให้ อาจจะสั่นๆเพราะอะไรเพราะเราต้องเขย่งเราสูงขนาดนี้เราต้องเขย่ง
อ่ะลุงรปภจะไปยืนมองไม่ได้บอก เต็มจออยู่ผู้เดียวอะเอา
เห็น
ไม่ได้เลยอะ
คุณไม่ได้เพราะรปภเนี่ย
ใช่ หลบไปทางนี้ได้ไหมทางนี้ก็ได้
เห็นน้องไหมทุกคน
ไม่เห็นเห็นรปภ
จริง คือสุริสาสูง173ต้องเขย่งอ่ะถึงจะเห็นน้องนะทุกคน แล้วก็ต้องแบบรบกวนพี่คนข้างหน้าเขาโดยการเกาะไหล่เขาอยู่ เอาดูไปอ่ะ
มานิดนึงดิ
มาไม่ออกทางโน้นอ่ะเห็นไหมอ่ะ พยายามนะเอาทุกคน คือทุกคนสุริพยายามแล้วนะมันได้แค่นี้จริงๆเพราะว่าอันนี้คือสูง173แล้วแล้วก็เขย่งแล้ว มันได้แค่นี้จริงๆ
คนนั้นใครอ่ะ คนนั้นใครหรอ ที่ใส่แว่นคือใครหรอ
เข้มแข็งอะ
คอตู
อ๋อเขาตูมเหรอ
มจ้ะ มันอาจจะสั่นๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราชู
ไม่ใช่เลยนะเพราะว่าหนูไม่เห็นเลย
โอ้โห ไหนเนาะน้อง
ตกใจที่ไหนล่ะ
ทุกคนมันมีเสียงตุ๊กแกด้วย
อย่าเพิ่งตกลงมาเด้อ
เฮ้ย มีเสียงตุ๊กแกด้วยอ่ะทุกคน อ่ะทุกคน น้องยังไม่เข้าไปเราก็ดูไปก่อนนะ
ทำไมหมวยเอ้ยหมวยใหญ่
พี่เห็นพี่มา เห็นอยู่นะมา
เขาคิดอะไรกันวะ
เออถ้าออก
นี่เห็นน้องไปไหมทุกคน อ่ะซูมได้ไหม
ก็อยากคิดด้วยนะแต่ไม่รู้อะไรเลย
อ่ะพยายามจะอยู่นิ่งๆแล้วอ่ะนี่น้องมานี่นี่น้องมานี่แล้วเอา
ลุ้นผล
อ๋อเขารอผลใช่ปะ
เขาลุ้นผลว่าขีดตรงขีด
ทุกคนเราเอาเสาออกดีไหมเสามาดูเกะกะเนาะ
เออสาวบาง
นายเห็นพี่ปายแล้วพี่ป๊อป
เหล่นะเหล่นะแต่ไม่มา
เห็นน้องไหมเห็นน้องไหม
น่ะดูดิ
นางแบบว่าแบบ แต่อยากแย่พี่ๆดูดิ มันยังเห็นหรือเปล่าน้องไปไหนละ อ๋อน้องปายน่ารักไหม
ไป
คือ
แม
แบบว่าขย่ง
่เสียงแม่หนกชัดเจน
ขอเกาะหน่อยนะ <laughs> ดูดิทุกคนต้องไปเกาะเขาอะเพราะว่าต้องขย่งอะ เดี๋ยว ขอเกาะหน่อยนะคะ
เอาหันมานะก็มานิดหน่อยวะ
นี่เห็นน้องไหมเห็นน้องไหม แม่ต้องซื้อยาปวดนวดขาให้น้องแล้วนะ ขย่ง
น้องมีคนเรียก
เหมือนน้องกำลังรอผลนะคะทุกคน
น่าจะรอผลแหละหนูว่า
ดูแม่เอาแม่นี่ แม่ก็คือเมื่อย ทุกคนแบบคนเยอะมากแล้วเราก็เข้าถึงไม่ได้นะเราเข้าได้แค่นี้เรา ไม่มี VIP ไปกว่านี้แล้วโอ้
นี่ใจทุกคน สว่างมาก
คือแบบเหมือนน้องรอผลน่ะทุกคน
นั่นแหละ ผมเมื่อยแล้วอ่ะ
แม่เมื่อย แม่เมื่อยอะไรน้องถืออยู่แม่เขย่งเหรอหรือว่าอะไร ที่เมื่อยนี่คือเมื่อยขาหรือเมื่อยแขน เอาคุณเอาน้ำพาย อ่ะทุกคนอ่ะน้องไปแล้วนะทุกคน
อ่า เราไปหาที่นั่งใช่ไหม
เด็กแฝดของเราไปแล้วนะทุกคน
รอ แต่ทุกคน เราต้องพยพออกแล้ว
บุยบุย อ่ะจนนาทีสุดท้าย
โอ้ต้องออกมาร้องไห้ต่อ
ใช่หนูต้องออกไปร้องไห้ต่อ
น้องไปแล้วนะคะทุกคน น้องเราน่ารักมากเลยทุกคน